กดแล้ว
อ่าไม่ต้องทำอะไรนะ
ครับ
อ่าเป็นโอกาสดีนะเจ้าคุณคุณแม่ตะเคียนทองเนาะพอดีมาหาหลาน ทีแรกเขาไม่ได้ คิดจะมาหรอก ก็เจอคนที่ ถือโทรศัพท์นะมาด้วยนะขึ้นไปผิดวัด ผมก็เลยโอ้ไม่เอาแล้วไม่ไปแล้ว อ่าที่มานี่ก็ เพราะว่านึกจะไม่ไปแล้วคนขับรถมาบอกว่าโอ้ไม่ไกลก็บอกว่าเอาไม่เอาละเลิกแป๊บหนึ่ง คิดมาได้ไงอ่ะไปก็ไปก็เลยมาที่นี่โอ้เจ้าแม่ตะเคียนทอง อยู่ที่นี่เองอ้าวทีนี้ก็คุยกับท่านเจ้าแม่ตะเคียนทองนะ อ่า ลูกหลานมาเนี่ยไม่ได้รบกวนเรื่องเลขเรื่องอะไรล่ะ ก็ความศักดิ์สิทธิ์ของท่านนะไม่ได้ลบหลู่นะแต่ก็ เคยพูดไว้ว่าไม่รบกวนจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะแต่มาจุดธูปคุยกับท่านเนี่ยจะบอกให้ท่านรู้ว่า ขอให้ท่านดลบันดาลนะดลจิตหรือดลใจ ให้มีคนเข้ามาติดตามช่องนะครับผม เป็นหลักหมื่นขึ้นไปนะครับเป็นหลักหมื่นแล้วก็ให้ช่องมันดังระเบิดเถิดเทิงเลยเนาะเพราะหลานทำเกี่ยวกับเลขลงช่อง เพื่อปลดล็อกให้แก่คนยากคนจนนะครับปลดล็อกให้แก่คนยากคนจนเขานะครับคนที่เดือดร้อนนะครับ อ่าสมมุติถ้าช่องดังกระฉูดไปเลยมันมีรายได้เข้ามาผมจะรวบรวม เอฟ ซี มาทำบุญที่วัดเนี่ยแผ่นกล้องหน่อยดิแผ่นกล้องให้ดูวัดโดยรอบๆหน่อยไปช้าๆเรื่อยๆเดี๋ยวกล้องมันสั่น นะให้เห็นวัดให้เห็นเมรุ เนี่ยนะอ่า อ้าวกลับมาที่ผมนี่นะกลับมาที่ผมนี่ นะเสียงได้ยินเปล่าก็ไม่รู้ลืมเออลืมลืมลืมใส่บลูทูธนะ ถ้าอ๋อก็ช่วยดลบันดาลให้ช่องนะมันดังระเบิดเถิดเทิงนะ หาที่ไร้เทียมทานไม่ได้นะครับ จุดประสงค์ผมทำเพื่อช่วยเหลือปลดล็อกกับคนยากคนจนนะแม่ตะเคียนทองนะเมื่อช่องดังระเบิดเถิดเทิงมันมีรายได้บ้างเล็กน้อยนะเราไม่ได้หวังผลประโยชน์จากเขาหรอกนะแต่เขาให้มาผม ลูกช้างจะรวบรวม มาทำบุญที่นี่แหละนะ นะ ขั้นแรก มาทำบุญด้วย จะหาละเขาเรียกอะไรทางภาคใต้อ่ะ มโนราเหรอ
หนังตะลุง
เออหนังตะลุงมโนรา มารำถวายแก่ท่าน นะ แต่ทุนทรัพย์ที่จ่ายนะก็ไม่ใช่ของลูกช้างหรอกของ เอฟ ซี ที่เขาช่วยกันนะคนไหนเข้ามาได้ก็มาเขามาไม่ได้ก็เขาก็คงจะอ่าอ่าอะไรนะอืมมอบหมายนะมอบหมายเพื่อมาช่วยสมทบทุนนะอ่าแต่อันดับแรกนะอันดับแรกก็มีหนังตะลุงมโนราลำถวายให้พร้อมกับ จะถวายผ้าป่า ถวายผ้าป่าให้แก่สำนักสงฆ์ที่นี้นะอยู่นี่เขาเรียกที่อะไรเนี่ย
สำนักสงฆ์หินเผา
สำนักสงฆ์อะไรนะ
หินเผา
หินเทาอยู่อยู่เนี่ยในเขตเขตเขตท่าแซะนะเขต
หินหินเผาหินหินเผา หินเผา
หินเทา
หินเผา
ฮะ
หินเผา
อ่ะไม่เป็นไรเสียงเข้าไปแล้วเนาะ
อ่า
อ่านี่แหละ จะรวมนะแล้ว เอฟ ซี ก็มีรายได้บ้างก็เก็บเก็บไว้เป็นส่วนหนึ่งเล็กๆน้อยๆเพื่อเป็นกองทุนนะครับผมมาไหว้เจ้าแม่ตะเคียนทองการพร้อมกับทำบุญ ถวายผ้าป่าสามัคคีนะครับแล้วก็มีหนังตะลุงมโนราหนึ่งคณะอาน้อมคุณแม่แม่เจ้าแม่ตะเคียนทองเนาะลูกบอกมาแค่นี้แหละไม่ได้มารบกวนเรื่องเลขเรื่องอะไรหรอกนะแล้วก็ยังไงก็ช่วยดลบันดาลงวดนี้ให้มันแม่นเป๊ะทีนั้นเดี๋ยวมันจะได้เป็นไปตามสมความปรารถนานะครับ นะลูกช้างก็ขอขมาลาโทษผิดพลั้งประการใดก็ขออภัยด้วยเนาะ มาจุดประสงค์นี้นะครับ ทีแรกคิดจะไม่มากันนะเหมือนอะไรแวบเข้ามาอ่ะไปก็ไปโอ้ก็เจอเจ้าแม่เนาะ อ่ามีโอกาสต่อไปค่อยมาหาเจ้าแม่ใหม่นะก็ขอ อำลาเนาะ ครับ ก็ให้เจ้าแม่ อ่าอยู่เย็นเป็นสุขมีความสุขนะอ่าสัพเพสัตตาสุขีอัตตานังปริหะรันตุ อ้าว มา ไม่รู้เสียงเป็นไงบ้างไม่รู้เนี่ย
ถ่ายไปนู่นมั้ง นั่นแหละ ถ่ายทั้งทั้งทั้งต้นเลยล่ะ
โอ้ขอขมานะตายายเจ้าที่เจ้าทางนะ อ่าบอกเจ้าแม่ผู้ดูแลที่นี่แล้วนะบอกให้ช่องนั้นมาดังระเบิดเถิดเทิงอ่าแต่มีรายได้เข้ามามากน้อยไม่รู้แหละนะไม่เข้าตัวของเออไม่ได้เอามาสะสมเพื่อความอ่าร่ำรวยหรืออะไรต่างๆไม่เอายิ่งได้มากมีรายได้มากยิ่ง เพิ่มพูนทวีผลเรื่องการทำความดีทำบุญกุศล ปลดล็อกคลายทุกข์ให้ผู้เดือดร้อนนะครับนี่ตะเคียนจริงๆนะเนี่ยตะเคียนจริงๆนะครับโอ้ยาวเหยียดเลยตกเท่าไหร่เนี่ยตกกี่เม็ดเนี่ยห้าสิบเม็ดมั้งเนี่ย โอ้ยห้าสิบเมตรเนี่ย ห้าสิบกว่าห้าสิบกว่า โอ้ยเหมาะเลยเนี่ยเดี๋ยวผมแพนกล้องให้ดูนะนี่เขตเจ้าแม่ตะเคียนทองนะ อ่านู่นนู่นนะนี่สำนักเนี่ยสงนู่นนู่นนะครับโอ้เนี่ยสุดยอดมีสองที่นะห่างกันไม่ไกลหรอกนะถวายผ้าป่าสามัคคีนะก็เอาที่นี่ก่อนครั้งแรกนะครับ เนี่ย ครับสงบเงียบเนี่ยโห มีพระกี่รูปเนี่ย โอ้ห้าหกรูปแต่สงบเงียบนู่นนู่นนะครับ อ่าเราไม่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 ขึ้นไปรบกวนท่านนะใช่ไหมเออนอกจากมาทำบุญทำทานก็เราก็ต้องแจ้งให้ท่านทราบก่อนพร้อมเมื่อไหร่ยังไง อ้าวลูกลูกกลับก่อนนะแม่นะ นะ อ่าเดี๋ยวถ้าดังระเบิดเถิดเทิงอ่ะถ้าไม่ดังอะไรได้มันไม่มีอ่ะเนาะลูกก็ไม่ใช่ร่ำรวยอะไรนะเป็นคนมีกินบ้างไม่มีกินบ้างเหมือนกันนะจุดประสงค์ก็ทำเลขลงช่องเพื่อช่วยเหลือปลดล็อกบางคนที่เขาเดือดร้อนแต่คนไหนที่มาไม่บริสุทธิ์เดี๋ยวขอก็รับกรรมเองแหละเนาะ อ่าอ่ะ กลับก่อนนะแม่แม่เจ้าแม่ตะเคียนทองเนาะ ถ้ามันดังระเบิดเถิดเทิงรายได้มันเข้ามาเยอะเราอย่าไปโลภอย่าไป ยึดติดเอาสร้างกุศลผลบุญให้แก่สถานสถานของทางศาสนาแล้วก็ผู้ตกทุกข์ได้ยากนะครับเนาะ อ่ะแค่นี้แหละเนาะนะไปไงหน้ามาทำบุญทำกุศลไหม เอฟ ซี เนาะอ๋อ ครับ นะ เดี๋ยวเดี๋ยวให้มันได้สักสิบนาทีก่อนแป๊บหนึ่ง เนี่ยเมื่อกี้เสียงมันอาจจะเบาเพราะว่าอ่าลูกลูกมือก็ยังไม่เคยอ่ะแต่เคยเจอกันรู้จักกันเขาเครือญาติกับหลานผมนั่นแหละนะครับ แม้เกือบ จะไม่มาแล้วนะขึ้นไปผิดวัดอยู่อยู่ข้างล่างโน้น นะ <coughs> ทีนี้จุดนี้ ถือ ตั้งใจจะไม่ไม่มาก็ว่าเอางวดหลังที่ไหนได้ มันแวบเข้ามา อ่ะไปก็ไปก็บึงมาเนี่ย เนี่ยนะเนี่ยได้มาทำบุญทำทานกันเนาะบอกเจ้าแม่ตะเคียนทองแล้วล่ะขอให้ช่องมันดังระเบิดเถิดเทิงไปเลยนะไร้เทียมทานเลยนะครับ อ่าแล้วเลขที่ลงงวดนี้ก็ให้มันปังไปเลยให้มันเชะไปเลย นะแต่ไม่ได้ไปรบกวนเรื่องเลขท่านนะ ท่านช่วยให้ท่านช่วยช่วยอีกทีหนึ่งอีกครั้งหนึ่งว่าเลขที่ทำลงไปนะให้มันปังเลยนะ เออคนไหนที่เขาไม่บริสุทธิ์ก็ไม่เป็นไรให้เขาได้รับผลประโยชน์ไปเอาเป็นบุญเป็นทานไปเนาะเจ้าแม่เนาะ ช่างเขานะ เมื่อดังปังขึ้นมาระเบิดเถิดเทิงอ่ะนะลูกไม่ยึดติดกับไอ้เรื่องความอยากได้โลภหรอกนะอยากปลดล็อกด้วยแล้วก็ไอ้ เรื่อง อ่าการทำบุญทำกุศลเนาะ อัฐเรื่อง การมีเขาเรียกอะไรเมื่อกี้เนี่ย หนังตะลุงมโนราเหรอก็มาแสดงถวายให้แล้วก็พร้อมกับทอดพระป่าสามัคคีด้วยนะครับแล้วก็เอากุศลอันยิ่งใหญ่ให้เจ้าแม่ตะเคียนทองด้วยนะครับเมื่อพ้นวาระหมดภพหมดชาติของแม่เจ้าแม่ตะเคียนทองเนาะอ่าไปจุติใหม่เกิดใหม่อีกภพภูมิใหม่หนึ่งขอให้บุญกุศลของโลกได้พบปะเจ้าแม่ตะเคียนทองนะครับผม